สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ มี 4 ประตูมาฝากนะครับ Toyota Mighty X นะครับ ปี 1993 นะครับ เปิดราคามา 76,000 บาทนะครับ ใครสนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเองได้ที่ลาดกระบังนะครับ เน้นเอาไปใช้งานสร้างงานสร้างเงินเข้าสวนเข้าไร่เดินนาได้นะครับ ลองชมดูได้นะครับ กระบะลอนสวยๆ สีเดิมโรงงานงามๆเลยครับ เอาไปใช้งาน เขาแจ้งมาว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ เครื่องดี ภายในดี เอาไว้ใช้งานได้ครับ ลองชมดูได้คันนี้มี 4 ประตูนะครับก็ขึ้นลงสะดวกสบายราคาแบบนี้ ใครที่เน้นเอาไปใช้งานนะครับ ก็เชื่อใจ Toyota ได้อยู่ครับ Mighty X ก็ทนถึกครับ ดูแลตามอาการอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้เขาใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เก็บไว้ให้สมบูรณ์อยู่ครับ ลองชมดูได้สนใจให้โทรเจรจาไปดูรถนะครับ ผมชี้เป้าชี้สภาพเบื้องต้นนะครับ ส่วนการตัดสินใจไปดูรถทดลองขับพี่น้องจัดได้เลยนะครับ สวยๆครับ เน้นหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็มีหลังคามาให้พร้อมแบบนี้ลอนกระบะไม่สนิมนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ไปทดลองตรวจสอบ ทดลองขับดูก็จะตัดสินใจได้แล้วครับว่ารถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ลองชมดูนะครับ ใครหาไว้ใช้งาน เป็นพวงมาลัย power จากโรงงานนะครับ เกียร์ธรรมดา 2.5 ดีเซล ลองชมดูได้ ตัดสินใจดูเลยสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่ามีประโยชน์ก็ไปดูรถทดลองขับนะครับ เดิมๆนะครับ สติกเกอร์เพจเดิมโรงงานเลยครับ นี่ครับ ลองชมดูได้ สนใจอย่าลืมนะครับ โทรสอบถามเข้าไปก่อน เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ราคาก็มีไว้ต่อ ซื้อได้ก็ซื้อ ขายได้เขาก็ขายครับ นี่ครับตัวเลขหน้าคันยังเดิมๆเลยครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ ต่อยอดต่องานต่อเงิน สร้างเงินสร้างงานได้นะครับ เดินทางใกล้ไกลก็สะดวกสบายอยู่ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อม ตัวนี้ก็ต้องมีความรู้นิดนึงครับ เป็นรถเก่าเผื่อฉุกเฉิน ลองชมดูนะครับ ตัดสินใจดูสวยๆครับ เอามาฝากนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ รถอยู่ที่ลาดกระบังนะครับ ปี 1993 76,000 บาทนะครับ